โอ้ยเงียบ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับกะลักกะลุยฟาร์มครับ เราเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนในระบบน้ำวนหรือเรียกว่าระบบไฮบริดนะครับ ก็เราจับปลาไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ วันนี้เรามาดูวิธีการทำปลาเนื้ออ่อนที่เป็นปลาแดดเดียวกันนะครับ ว่าเราทำอย่างไรนะครับ เป็นสูตรง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ จากกะลักกะลุยฟาร์มครับ สักครู่เดียวเราไปติดตามกันครับ ครับ ตอนนี้เรา มีผู้ช่วยมาทำปลาแดดเดียวครับ ผู้ช่วยครับ สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
อ่า เรามี มีผู้ช่วยมาทำปลาเนาะ ในเรื่องของปลาเนื้ออ่อนที่เราทำเป็นปลาแดดเดียว จริงๆปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเราทำเป็นหลากหลายเมนูได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นเพ แล้วก็ประเพณีรวมถึงรสนิยมในเรื่องของการประกอบอาหารนะครับ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าครับ สิ่งแรกที่เราจะแนะนำจากคาลักกะลุยฟาร์มครับ ก็คือเรื่องของการล้างปลาครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการ การล้างปลานะครับ เนื่องจากปลาเนี่ย ปลาตระกูลปลาหนังนะครับเราปลาหนังมีปลาอะไรบ้างที่เรานิยมรับประทานเช่นปลากด นะครับปลาดุกนะครับปลาเนื้ออ่อนก็เป็นตระกูลปลาหนังครับ เราใช้วิธีการล้างปลา โดยการเติม แป้งข้าวเจ้าลงไปหน่อยหนึ่งครับ อันนี้เป็นเป็นสูตรที่ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ หรือหรือบางครั้งบางท่านอาจจะโอ้ยตรงกับสูตรของผมเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตรงกันอ่าถือว่าเป็นการใช้การได้แล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่าเติมเยอะนะ เติมแล้วไอ้ตัวแป้งข้าวเจ้าเนี่ยเขาจะไปจับกับตัวเมือกปลา แล้วตัวแป้งข้าวเจ้าเองเนี่ยก็จะทำให้เมือกปลาเนี่ยตกตะกอนครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยตัวตัวเมือกปลาเนี่ยก็จะโดนอ่ะตัวแป้งข้าวเจ้าเนี่ยจับจนจนเป็น จนเป็นตะกอนเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะไม่จับกับตัวปลาครับ เพราะนั้นตัวปลาก็จะไม่เมือกนะครับ เวลาเราไปทำอย่างเงี้ย มันจะไม่ลื่นครับ อ่า มันจะไม่ลื่นในนี้เทคนิคง่ายๆ แป้งแป้งข้าวเจ้าถ้าไม่มี บางคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ผมใช้ข้าวสารเลยได้ไหม มา มา มาเคล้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 าเพื่อให้เกิดเป็นแป้งก่อนแล้ว แล้วเราค่อย ค่อย อ่า ค่อย ค่อยเอามาล้างปลาเนี่ย สังเกตดูเห็นไหมครับ อันนี้เทคนิคง่ายๆครับ เทคนิคง่ายๆสำหรับการทำให้ปลาเนี่ย อ่า ไม่คาวไม่ลื่นมากนะครับ พอเราเอาปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำปลาไปควักไส้ออกนะครับ อ่า ตอนนี้อาจจะมีแดดส่องนิดหน่อยนะฮะ ต้องขออภัยนะครับ ผู้ช่วยของเรานะครับ กับคุณย่าทำด้วยกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราดูตัวอย่าง เราควักไส้ออกอย่างเดียวครับ นี่คือปลาเนื้ออ่อนของเรานะครับ ไส้น่าทานนะ บอกได้เลยว่าเราทำเป็นแดดเดียวแล้วไปทอด อ่า กระเทียมนะ ทอดกระเทียมนะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเมนูที่อร่อยมากนี่ บอกกันเลยนะฮะ ปลาเนื้ออ่อนเหล่านี้นะ ปลาแดดเดียวนะก็ขายกันกิโลนึงประมาณ อ่า เจ็ดแปดร้อยบาทนะครับเฉพาะปลาสดเองนี่ก็สามร้อยสี่ร้อยบาทเลยนะครับปลาเนื้ออ่อนเนี่ยถือว่าเป็นปลาที่เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยใครๆก็สนใจนะครับแล้วก็เป็นปลาที่น่ารับประทานครับอ่าเนี่ยฮะไซส์กำลังดีครับมีไข่ด้วยนี่ เราเลี้ยงปลาสี่เดือนมีไข่ด้วยนะครับประมาณนี้ฮะแต่ว่าพอเรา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 ตัดเราควักอ่าในส่วนของไส้ปลาออกแล้วเราก็มาล้างน้ำสะอาดเลยนะครับอ่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปล้าง ในส่วนของการอ่าที่จะใช้น้ำผสมแป้ง ในการล้างนะครับเราก็ล้างน้ำสะอาดเลยครับเพราะฉะนั้นเทคนิคในเรื่องของการทำนะครับก็คือเราใช้ปลามา มาล้างกับอ่าน้ำที่เราผสมแป้งข้าวเจ้านิดหนึ่งนะครับอ่าเอ๊ะ แล้วถ้าใช้แป้งอย่างอื่นจะได้ไหมอันนี้ต้องขอบอกก่อนนะผมก็ไม่เคยลองนะครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะไปลองดูว่าแป้งอย่างอื่นใช้ได้ไหม ก็ ก็ลองดูได้นะครับแต่ผมใช้แป้งข้าวเจ้าแล้วปลาเนี่ยจะไม่ลื่นครับเวลาเวลาเราปลาไปทำเนี่ยมันจะไม่ลื่นมือแล้วก็ปลาก็จะไม่ขาวด้วยปลาดุกใช้ได้ครับปลาเนื้ออ่อนใช้ได้ครับปลาตระกูลปลาหนังอะครับเขาจะมีเมือกค่อนข้างจะเยอะ คะลักกะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับสำหรับตอนนี้เป็นตอนของการนำปลาเนื้ออ่อนนะครับมาทำเป็นปลาตากแห้ง เนื่องจากว่าเวลาค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวผมจะตัด ตอนนี้ไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวตอนที่เอาปลาไปตากแล้วก็ขั้นตอนในการนำปลาไปคลุกเพื่อเติมรสชาติในเรื่องของความเค็มหรือความกลมกล่อม ติดตามในตอนต่อไปครับคารักกะลุยความขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามคารักกะลุยฟาร์มมาตลอดนะครับสำหรับ episode นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ